ผอ.สพม.พิจิตร เยี่ยมบ้านนักเรียนทุน มทส. เดือนมิถุนายน 2566 เดือนมิถุนายน เป็นเดือนของการเยี่ยมบ้านนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ดร.ปัญญาหาแก้ว พร้อมผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นักวิชาการ และนักจิตวิทยาโรงเรียน ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในสังกัด ซึ่งเป็นนักเรียนทุน มทส. ซึ่งเป็นโครงการทุนการศึกษาของรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้ สร้างโอกาส แก่เยาวชนไทยที่ประพฤติดี มีความสามารถในการศึกษา ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคง ต่อเนื่องในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีตามความสามารถของแต่ละคน อันเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพแก่เยาวชนไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิยพรภูท้วม โรงเรียนเขาทรายทับคอพัทยา เป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ 13 จังหวัดพิจิตรค่ะ ก็คือก่อนที่หนูจะได้รับทุนใช่ไหมคะ คือปกติแล้วทางครอบครัวหนูก็คือเป็นชนชั้นกลางปกติเลยค่ะ ก็ถ้าถามว่าได้รู้จักทุนนี้ยังไงก็คือคุณครูแนะนำมาค่ะ พอหนูรู้ผลว่าหนูได้ทุนนี้ หนูก็ตกใจแล้วก็ดีใจมากๆ หนูอยากจะขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ให้โอกาสให้หนูได้รับทุนนี้ เพื่อที่ว่าหนูจะได้ทำความฝันที่หนูอยากจะเป็นให้เป็นจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุวพีอุ่นวงศ์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1จากโรงเรียนวชิรบารมีพิทยาคม ตอนนี้หนูเป็นนักเรียนทุนมทสรุ่นที่ 13 ค่ะ บ้านของหนูนะคะเป็นฐานะที่ปานกลางค่ะ จากเปลี่ยนจากมต้นเป็นมปลายนะคะ การค่าใช้จ่ายเล่าเรียนนะคะมันต้องเพิ่มขึ้นค่ะทำให้ฐานะทางบ้านที่พอมีเงินอยู่ มันก็บางทีมันก็ขัดสนค่ะ หลังจากที่หนูได้รับทุนแล้วนะคะ หนูก็นำเงินที่หนูจากได้รับทุนนะคะ เบิกมาใช้ในการศึกษาเข้าเล่าเรียน หนูรู้สึกว่าหนูได้ทุนนี้แล้วมันดีมากๆเลยค่ะ หนูได้ไปเจอคนอื่นๆ กล้าแสดงออกค่ะ อย่างเช่นตอนที่หนูไปรับทุนค่ะ หนูได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างที่หนูไม่เคยทำค่ะ แล้วก็ทางทุนนะคะมีกิจกรรมหลายอย่างมากค่ะ ที่ให้หนูไปทดสอบนะคะ แล้วก็มีการติวให้ค่ะ ให้ความรู้ทางด้านมหาวิทยาลัย การเข้าสังคม ภาษาอังกฤษ ซึ่งความใฝ่ฝันในอนาคตของหนูนะคะ หนูอยากจะทำงานในสถานทูตค่ะ คือสนใจด้านภาษาค่ะ เลยคิดว่าจะไปเรียนต่อทางด้านการทูตจบออกมาแล้วทำงานในสถานทูตค่ะ ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ หนูสัญญาว่าจะตอบแทนประเทศชาติอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรกัญญายุติธรรม ชื่อเล่นชื่ออิง กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเขาทรายทับคอพิทยา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ 14 ค่ะ ชีวิตก่อนที่ได้รับทุนนะคะ ก็จะมีพ่อแม่ใช่ไหมคะ หาเงินในระดับชั้นที่สูงขึ้น เราจะมีเงินเพียงพอในการใช้จ่ายเรื่องเล่าเรียนไหม พอม.3 ใช่ไหมคะ ก็จะมีคุณครูที่โรงเรียนเขาแนะนำมาเรื่องทุน ปกติหนูก็ได้รับทุนยากจนทุนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ครูเขาก็แนะนำมาว่ามีทุนมทสเข้ามานะคะ ตอนที่ได้รับทุนนะคะ ก็พอส่งไปปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะลุ้นมากเลยค่ะ ลุ้นมาจะตลอดจนวันประกาศเลยค่ะ ก็ดีใจมากเลย โครงการนี้นะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้หนูได้ศึกษาเล่าเรียนในอนาคต ได้ทำตามความฝัน ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ หนูก็จะขอเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดสิ้นชีวิตนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ สังคมณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสากเหล็กวิทยา เป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ 14 ครับ ที่บ้านของผมนะครับเป็นครอบครัวเกษตรกรครับ พ่อแม่ผมก็ทำอาชีพเป็นเกษตรกร ก็จะมีรายได้แล้วก็ฐานะอยู่ที่ระดับปานกลาง ผลการเรียนของผมอยู่ที่ระดับดีเยี่ยมก็คือ 3.9 ขึ้นครับ เหมือนว่าเป็นบุญวาสนามากครับ ว่าพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของเด็กไทย แล้วก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณยิ่งที่จะพระราชทานทุนนี้ไปทั่วประเทศ ทุนที่ได้หลักๆผมเอาไปใช้เกี่ยวกับการศึกษาครับ แล้วก็บางส่วนผมเอาแบ่งให้กับครอบครัวได้ใช้บ้าง ผมมีความฝันสูงสุดของผมก็คือผมอยากเป็นแพทย์ครับ เพราะว่าแพทย์เป็นอาชีพที่สามารถช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยได้ แล้วก็ยายทวดผมก็เป็นผู้ป่วยที่เป็นสถานะพิการนะครับ ผมก็อยากจะช่วยเหลือ ผมคิดว่าทำได้ครับ ถ้าผมตั้งใจแล้วก็ผมจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ใช้ทุนของพระองค์ไปในทางที่ถูกที่ควรที่ต้อง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ได้ดูแลและสร้างขวัญกำลังใจให้นักเรียนทุนมทส โดยเยี่ยมบ้านนักเรียนและติดตามนักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ 13 และรุ่นที่ 14 ปีการศึกษา 2566 ในเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน เดือนมิถุนายน 2566 ณ บ้านของนักเรียน โรงเรียนในสังกัด โดยมีเพื่อศึกษารวบรวมข้อมูลที่ช่วยให้ได้ทราบชีวิต ความเป็นอยู่ และสภาพแวดล้อมทางบ้านของนักเรียน โดยการพบปะสนทนากับผู้ปกครองนักเรียน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น เจตคติซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบ้านกับนักเรียน ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนอย่างชัดเจน เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้ถูกต้องยิ่งขึ้นต่อไป